สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ผมแปลมาจากช่อง Wisdom Nugget สำหรับท่านใดที่สนใจจะไปฟังคลิปต้นฉบับ สามารถค้นหาคลิปที่ชื่อว่า Power of Doing Nothing Can Change the Way You Think Forever ชื่อคลิปนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ พลังของการไม่ทำอะไร ที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณคิดได้ตลอดกาล เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหาของคลิปนี้กันดีกว่า มีช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่การไม่ทำอะไรเลย คือทางเลือกที่ดีที่สุด มันอาจจะรู้สึกแปลกในตอนแรก แต่บางครั้งการไม่ดำเนินการใดๆก็ยังดีกว่า การรีบเร่งตัดสินใจ เมื่อเรายินยอมให้ตัวเองหยุดพักสักครู่ และไตร่ตรองสิ่งที่เป็นไป เรามักจะพบกับความชัดเจนและสันติสุข บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้คือการปล่อยวาง การจมอยู่กับความเจ็บปวด ความเสียใจ หรือความผิดหวังในอดีต สามารถเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ การปล่อยวางนั้นไม่ได้มีความหมายว่าคุณหลงลืมหรือเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันหมายถึงว่าคุณเลือกที่จะปลดภาระและปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า มีอยู่หลายครั้งเช่นกัน สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดเท่าที่คุณทำได้ คือการยอมรับสิ่งต่างๆตามที่มันเป็น ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยการยอมรับสถานการณ์เหล่านี้ เราได้หยุดต่อต้านความเป็นจริง และเริ่มต้นค้นหาวิธีการนำทางเพื่อที่จะผ่านพ้นมันไปได้ การยอมรับจะทำให้เราพบกับสันติสุข และมีพลังที่จะเดินหน้าต่อไป แม้ว่าสิ่งต่างๆจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ มีปัญหาของคุณมากมายที่สามารถแก้ไขตัวมันเองได้จริงๆ ที่จริงแล้วปัญหา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณคิดว่าตัวเองมีนั้น จะหายไปเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ที่มันเป็นแบบนี้ก็ด้วยเหตุผล สองสาม ข้อ ข้อแรกปัญหาเหล่านี้เป็นแค่เรื่องของความเป็นไปได้ พวกมันดำรงอยู่แค่ในความคิดของคุณเอง ซึ่งเป็นความวิตกกังวลกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัญหาในจินตนาการส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเลย ข้อที่สอง เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะรู้ว่าปัญหาเหล่านี้ก็ไม่ได้ใหญ่เหมือนที่เห็นในตอนแรก เมื่อคุณได้มุมมองมากขึ้น คุณอาจจะลืมมันไป หรือไม่ก็เกิดการเรียนรู้ที่จะอยู่กับพวกมันได้ ความรู้สึกที่คุณอาจจะเคยมีว่าสิ่งต่างๆช่างถาโถมเข้ามามากจนเกินไป บัดนี้มันได้กลายเป็นสิ่งที่สามารถจัดการได้ หรือแม้กระทั่งไม่ได้มีความสำคัญอีกต่อไปแล้ว ข้อ สาม ปัญหาบางอย่างกลับกลายเป็นพรอันประเสริฐที่พลางตัวมา สิ่งที่คุณมองในตอนแรกว่าเป็นดั่งคำสาป มันสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์เชิงบวกได้อย่างไม่คาดคิด คุณอาจพบว่าปัญหานั้นได้ช่วยผลักดันคุณไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิม และคุณจะลงเอยด้วยการรู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับประสบการณ์ที่ได้เกิดขึ้น เพราะมันได้นำมาซึ่งการเติบโตส่วนบุคคล รวมทั้งเป็นโอกาสใหม่ๆ ในบางครั้งการปล่อยวางสิ่งต่างๆให้มันเป็นไป ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ แนวคิดนี้อาจจะดูน่ากลัวอยู่บ้าง เพราะเราล้วนเคยถูกสอนให้แก้ปัญหาทั้งหมดที่เรามี และแม้กระทั่งป้องกันปัญหาต่างๆก่อนที่มันจะเกิดขึ้น แต่ปัญหาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตตามธรรมชาติ มันอาจจะเป็นเรื่องน่ากลัวที่จะยอมรับว่าจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง วิวัฒนาการและความก้าวหน้า ดังนั้นในบางครั้งมันก็ย่อมดีกว่าที่จะปล่อยให้ชีวิตลื่นไหลไป และยอมให้สิ่งต่างๆดำเนินไปตามวิถีที่เป็น แม้ว่ามันอาจจะหมายถึงการต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ก็ตาม ชีวิตคือวัฏจักร การที่สิ่งต่างๆจะเริ่มต้นขึ้นมาได้ บางสิ่งจำต้องจบลงไปอยู่เสมอ ถ้าผมเสนอแนะคำแนะนำที่อาจไม่พึงประสงค์ก็คือ อย่าพยายามฟื้นคืนชีพ สิ่งที่ได้ตายไปแล้ว ปล่อยให้มันเป็นไป และดำเนินชีวิตต่อไป การไม่ทำอะไรเลย คือการได้ทำทุกๆอย่างเรียบร้อยแล้ว นี่คือแก่นแท้ในเรื่องของการนำพลังของเต๋ามาใช้ประโยชน์ เต๋าเป็นปรัชญาจีนโบราณที่สอนให้เราสอดคล้องกับกระแสธรรมชาติของจักรวาล มากกว่าจะเป็นการบังคับเจตจำนงของเราให้เป็นไปตามนั้น หลักการนี้ได้ถูกนำเสนอไว้อย่างงดงาม ในหนังสือชื่อ ศิลปะแห่งสงคราม The Art of War โดยซุนวูผู้เขียนได้เน้นย้ำว่า การต่อสู้และการพิชิตศัตรูมิใช่ความเป็นเลิศขั้นสูงสุด หากแต่ความเป็นเลิศนั้นคือการทำลายการต่อต้านของศัตรู โดยที่ไม่ต้องต่อสู้ต่างหาก แนวความคิดนี้ได้แสดงให้เห็นว่า ความเชี่ยวชาญที่แท้จริงมิใช่อยู่ที่การเผชิญหน้าอย่างเปิดเผย แต่เป็นกลยุทธ์ของการอดทนที่ละเอียดอ่อน อันจะนำไปสู่ชัยชนะอย่างไร้ความขัดแย้ง มันเกี่ยวกับการใช้พลังงานและสถานการณ์รอบๆตัวคุณให้เป็นข้อได้เปรียบ มากกว่าจะเป็นการต่อต้านโดยตรง ภูมิปัญญาของปราชญ์ชาวตะวันออกโบราณได้สรุปหลักการนี้ด้วยคำเปรียบเปรยง่ายๆ พวกเขาแนะนำว่าให้คุณนั่งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำให้นานพอ แล้วคุณจะได้เห็นศพของศัตรูลอยอยู่ในน้ำ คำอุปมานี้ได้ตอกย้ำถึงพลังแห่งขันติและการไม่กระทำใดๆ มันคือคำแนะนำที่บอกว่าถ้าคุณรอได้นานเพียงพอและละเว้นการตอบสนองอย่างหุนหันพลันแล่น ศัตรูของคุณก็จะได้เผชิญกับผลที่ตามมาจากการกระทำของตนเอง โดยที่คุณไม่ต้องยกนิ้วมือขึ้นมาเลย ท้ายที่สุด ถ้าคุณไม่ตอบโต้ต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นอันตรายของศัตรู คุณได้ปลดปล่อยให้ธรรมชาติที่แท้จริงได้เผยตัวเองออกมา โดยที่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเชิงลบหรือการตอบโต้ คุณได้ผดุงศักดิ์ศรีและความอุ่นใจ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป หน้ากากของศัตรูที่ใส่ไว้ก็จะหลุดออกมา เผยให้เห็นเจตนารมณ์และนิสัยที่แท้จริงของเขาต่อทุกๆคนในที่สุด ผู้คนจะได้เห็นความจริง เป็นการตระหนักถึงความอาฆาตพยาบาทที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของพวกเขา ความอดทนและความยับยั้งชั่งใจจะขับเน้นความแข็งแกร่งและความเป็นเนื้อแท้ในตัวคุณ เป็นการทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าใครที่เป็นคนผิดอย่างแท้จริง การนำพลังของการไม่ทำอะไรมาใช้กับชีวิตของคุณ มันสามารถสอนบทเรียนอันมีค่า ที่เมื่อคุณได้ก้าวถอยหลังไปและไม่ทำอะไรเลย คุณจะตระหนักว่าโลกก็ยังคงทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง ดอกไม้ยังคงบานสะพรั่งอย่างสวยงาม ดวงอาทิตย์ก็ยังขึ้นและตกในทุกๆวัน และเพื่อนๆของคุณก็สามารถดำเนินชีวิตของพวกเขาต่อไปได้ การตระหนักรู้ได้นำมาซึ่งสิ่งสำคัญสองประการ นั่นก็คือ เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนว่าชีวิตนั้นไม่ได้หมุนอยู่รอบตัวคุณ ความเข้าใจในเรื่องนี้สามารถปลดปล่อยคุณได้ หมายถึงคุณไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องของการควบคุมทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ โลกสามารถจัดการสิ่งต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องมีคุณในการพยายามแก้ไขสิ่งต่างๆตลอดเวลา คุณควรรับผิดชอบแค่เรื่องของตัวเองเท่านั้น ในขณะที่โลกดำเนินต่อไป คุณได้ตระหนักว่าเป็นคุณเองที่ต้องคอยดูแลตัวเอง คุณรับผิดชอบเพื่อสภาวะความเป็นอยู่ที่ดีและความสุขของคุณเอง ความรู้นี้ได้มอบอำนาจให้คุณจดจ่อไปยังสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพื่อที่จะมีสุขภาพที่ดีและมีความพึงพอใจ ในทางกลับกัน การไม่ทำอะไรเลย มักจะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้น เพราะสิ่งที่คุณเลือกที่จะไม่ทำ ในบางครั้งก็สามารถเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า สิ่งที่คุณได้ทำลงไปจริงๆ การหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณได้มากกว่าการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ การเลือกที่จะไม่รับประทานจังฟู้ดอาจสำคัญกว่าแผนการลดน้ำหนักใดๆก็ตาม การไม่ใช้จ่ายเงินมากกว่าที่คุณสามารถจ่ายได้นั้นมีความสำคัญมากกว่าการลงทุนในกิจการทางการเงินอย่างคริปโตเคอเรนซี ในทางกลับกันเมื่อคุณไม่ทำอะไรเลยคุณได้มอบโอกาสให้แก่ทุกๆอย่างรอบตัวคุณได้ฟื้นฟูและเพิ่มพลังมากขึ้น หลักการนี้สามารถมองเห็นได้ในแง่มุมต่างๆของชีวิต ตัวอย่างเช่นเมื่อคุณนอนหลับร่างกายของคุณจะรักษาและซ่อมแซมตัวเองเช่นเดียวกันเมื่อคุณหยุดพักจากการทำงานความคิดสร้างสรรค์ของคุณสามารถได้รับการเติมพลังมากยิ่งขึ้น การเอาแต่คอยผลักดันตัวเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดประสิทธิผลต่างๆสามารถนำไปสู่การหมดไฟและการอ่อนล้าอย่างที่สุด อย่างไรก็ตามการยินยอมให้ตัวเองได้หยุดพักบ้างสามารถกระตุ้นไอเดียและมุมมองใหม่ๆได้การตระหนักว่าการไม่ทำอะไรไม่ได้หมายถึงการไม่ยอมทำงานหรือเป็นความเกียจคร้าน แต่มันเป็นการตั้งใจและเป็นทางเลือกที่จงใจเพื่อสร้างพื้นที่ในการพักผ่อนและการไตร่ตรอง มันเกี่ยวข้องกับการแบ่งเวลาในตารางงานที่ยุ่งวุ่นวายของเรา โดยแค่อยู่นิ่งๆปราศจากแรงกดดันในการบรรลุหรือทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จ การปฏิบัติโดยเจตนานี้สามารถนำมาบูรณาการเข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้ในหลากหลายวิธีเช่นการเดินเล่นในธรรมชาติการนั่งเงียบๆหรือการเข้าไปมีส่วนร่วมกับกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขและผ่อนคลาย ข้อสรุปของเรื่องนี้ก็คือ บ่อยครั้งทางออกที่ดีที่สุดไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำให้มากขึ้นแต่มันคือการไม่ทำอะไรเลยกลับหลังหันและยอมให้สิ่งต่างๆเปิดเผยตัวเองออกมาตามธรรมชาติมักจะเป็นสิ่งที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการดำเนินการใดๆก็ตามที่คุณอาจจะทำ มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้งการไม่ทำอะไรเลยสามารถเป็นรูปแบบหนึ่งของการกระทำที่ทรงพลังที่สุดได้ ดังนั้นคำแนะนำที่อาจไม่เป็นที่พึงประสงค์ของผมสำหรับวันนี้ก็คือ การน้อมรับภูมิปัญญาที่อาจพบในประโยคที่เรียบง่ายคือปล่อยให้มันเป็นไปหรือ let it be ด้วยการโอบรับพลังแห่งการนิ่งเฉยและเชื่อว่าในบางครั้งวิธีการที่ดีที่สุดที่จะช่วยซ่อมแซมชีวิตก็คือปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามนั้น เอาละครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่รับชมมาจนจบขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับแล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life ขอขอบคุณทุกๆคนที่กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ